การประกวดนะคะ ร้องเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลาระดับม.1 ถึงม.3 ค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะคะ ได้แก่โรงเรียนเทศบาลชนะชัยศรีค่ะ
สุดแดนสยามบูรพา ย่านการค้าอินโดจีน ชนห้องถิ่นห้าชาติ พระสยามเทวาธิราชศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตผ้าทอมือ เรื่องชื่อแต่งแคนตะลู สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาล Chanachaisri สังกัดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 15 ในพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระราชนิพนธ์ยามค่ำ ยาประกายแสงทองส่องงามเรืองผ่องนภา ประเทืองพองมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่องยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ ศพสุขสดใส หาไทย มอง ยามที่ลงพระเพทายเทพประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกา มีแต่ความมืดมน อับจนดวงมันเหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เปลี่ยนมาพาใจให้ชื่นชา ยามรุ่งแสงที่ว่างามเรื่องอารามวิไล โลกร่างสำราญปานใด หมู่มวลพันไม้ดอกไม้ บานครั้นเมื่อยามแสงเดือนส่องราตรีพองสำราญหมู่ดาววับวามงามตระการโลกเป็นสถานชื่นบานใจ ยามคำลงสลัวมืดมัวแสงสี แสงเปลี่ยวในฤดีสุดที่อาลัย มีแต่ความมืดมน อับจนดวงใจ คอยคืนไม่งามแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำยามเนืองถึงยามค่ำลงแล้วราตรีตาม โลกยิ่งสุดงามสมความชื่นชม
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนนะคะ เทศบาล Chanachaisri นะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับ
เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ครูเลยให้อภัยที่พูดแล้วย้อยๆเพราะร้องดีจังเลย นะคะ เสียงใสกิ๊กเลยนะคะ แล้วก็ half note ต่างๆ เก็บได้เรียบปุ๊ดเลยนะคะ โอ้ดีใจดีใจจริงๆ น้องๆร้องกันร้องเพลงยากด้วยนะคะ อยากบังคับนี่ไม่ใช่เพลงง่ายเลยนะคะ ไล่เสียงทีละครึ่งเสียงครึ่งเสียงนี้ใช่ไหมนะ
ใช่ อันนี้ร้องยาก อันนี้ยาก
ร้องยากร้องยากมากทำได้ดีค่ะค่ะ ทีนี้มาฟังครูโรจน์ค่ะ เอ้ยครูโจ้ค่ะ
ครูโจ้ครับเชิญครับ
ระบำมันดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าต้องระวังเรื่อง prop ใช่ไหมบางอันนิดเดียวนิดเดียวนี่เป็นข้อแนะนำไม่ได้ว่าโอ้โหร้ายแรงแต่ว่ามันคือถ้ามันไอตอนที่มันนั่งต่อท่าต่อท่าท่าต่อต่อนั่นนะมันก็เป็นกิมมิคที่สวยแล้วก็ไม่มีใครคิด ยังไม่มีใครเอามาทำอันนี้มันเป็นคะแนนที่ค่อนข้างจะเห็นเด่นได้เด่นชัดนะครับ แต่ว่าพร้อมกันนั้นมันก็ต้องเก็บให้ได้หมดไงเพราะการแข่งขันมันสำคัญมากมันนิดนึงมันก็คือคะแนนนะแต่ว่าองค์รวมทั้งหมดระบำและดูน่าสนใจมากๆนะครับ พร้อมเพรียงกันนะดีมากเลยครับ
ขอบคุณครับครูโรจน์ฮะ
เชิญครูโรจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักร้องรู้ไหมว่าจุดเด่นของตัวเองคืออะไร รู้ไหมลูก
ไม่ทราบค่ะ
สวย ไม่ใช่สวยอย่างเดียวด้วยนะ เสียงดีด้วย เวลาร้องออกมานะครับ ความสำคัญของตัวโน้ตอย่างที่ครูหญิงบอกครบถ้วนนะครับ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของหนูนะคือหนูเป็นคนที่มีเสียงเป็นโซปราโนเสียงค่อนข้างสูงมากๆทำอย่างไรดีที่จะให้มัน สมดุลกันกับความเป็นปกติของเสียงได้นะครับ ความเสียงสูงมากๆ แล้วก็แหลมแล้วก็สูงเนี่ยถือว่าได้เปรียบมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอันหนึ่งที่ฝึกแบบมวยวัดเลยที่จะทำให้เสียงของหนูดูละมุนและกลมกล่อมมากกว่านี้ นั่นก็คือหนูต้องพยายามพูดให้เสียงต่ำลงมาอีกนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนพูดเมื่อกี้เนี่ยเรายังคุยกันอยู่เลยว่า หนูพูดสูงมากแล้วก็ย้วย ที่มันสูงมากเกินไป ถ้าหนูลดระดับการพูดลงมาอีกนิดนึง พูดให้เป็นธรรมชาติมากอีกนิดนึงนะ มันจะสุดยอดมากๆเลย แต่อันเนี้ยเราให้อภัยเพราะว่าร้องดีเหลือเกิน ชื่นชมครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล Chanachaisri นะคะ
ยินดีทั้งกับนักร้องนักแสดงผู้ฝึกสอนทุกท่านนะฮะแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาด้วยนะครับผู้ปกครองด้วยนะครับในการที่ให้กำลังใจน้องๆนะครับ
ใช่ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ
นี่คือโรงเรียนเทศบาล Chanachaisri นะครับ